ครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับในการถัก แบบห่วงด้านหน้าเปิดหรือว่าแบบห้อยตะกรุดนะครับผมเนี่ยถักแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ใน ขั้นตอนที่ผ่านมาเขาก็ได้ขึ้นงานขึ้นอย่างไปหลายขั้นตอนแล้วครับวันนี้เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายละ พอดีกำลังมีเวลานะสำหรับเส้นเก่านะ เดี๋ยวเรามาถักตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็หลักการง่ายๆครับก็เหมือนการถักทั่วไปนะ แค่ตัวนิดหนึ่งมันอาจจะรกนะครับอันนี้เก็บไปบางส่วนละ จะพยายามทำช้าๆนะครับ ผมถนัดด้านขวานะครับพันมันนี้ สอดใต้ขึ้นมานะครับ เหมือนมัดปกตินะครับ เชือกไนล่อนเนี่ยนะครับผมจะใช้เบอร์เก้านะครับผมถ้าเบอร์ อื่นมันจะเล็กกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีชุดถักเริ่มต้นนะครับผม ก็มีครบชุดนะครับมีทั้งห่วงทั้งอะไรอย่างไปหมดเลยสามารถถักแบบนี้ได้เลย ครับกำไว้อันนี้ผมจะถักประมาณสิบสามเสาสิบสามเสามันจะแน่นประมาณนี้แต่ว่าถ้าอยากได้ห่างอีกนิดนึงก็แล้วแต่ฝีเข็มของแต่ละคนนะครับ ปกติตรงนี้ผมจะเอาขยับเข้าไปนะแต่ว่านี่มันจะ มันน่าเกลียดหน่อยนะ โฟกัสบออ่าโอเค แทงด้านล่างนะครับหนึ่ง อ้อมด้านหลัง ค่อยไล่นะครับเสาแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึง ดึง มือจับไว้นิดนึง นะครับผมแล้วก็ไล่ไปเลย สองไว้ด้านหลังนะครับ เชือกต้องเอาไว้ด้านหลังทุกครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง มันจะมีช่องไฟนิดนึงนะเห็นไหม สิบสามนี่ก็ขึ้นสิบสาม เอามือประคองนิดนึงนะครับดึงนิดนึง ก็ขึ้นแถวที่สองเลยมันจะมีช่องไฟของเขาอยู่ แล้วก็มือประคองเส้นนี้อยู่นะครับยังบ่ต้องปล่อยนะ ตามปกติเขาเลยครับ ก็ยังเอามือประคองเส้นนี้อยู่นะทักเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไว้ด้านหลัง เหมือนเดิมนะครับทักไปเรื่อยๆ มันก็จะพันขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละมันก็จะช้านิดนึงนะครับ เนี่ยเมื่อถึงสองเสาแล้ว นะครับผมเนาะไอ้สองแถวแล้วมันก็ทักไปอีกแถวนะอันนี้เขาปล่อยได้ละแต่ยังบ่ตัดนะ ทักขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถักขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ลองทำกันดูนะครับง่ายๆนะครับ มันเป็นงานฝีมือนะครับ อาจจะบ่ค่อยสวยงาม นะแต่ก็ใช้เวลานะครับมันกำหนด เวลาที่แน่นอนบ่ได้นะครับ อันนี้มันเป็นอาชีพหลักของผมแล้วนะมันบ่ ก็มีหลายคนที่จองคิวเข้ามาแล้วก็มันนี่นะ ยกเลิกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเขา ผิดนัดเองนะครับบางท่านก็ เกินกำหนดมาเดือนสองเดือนสามเดือนอย่างนี้นะครับ ก็เขาก็โอนมัดจำคืนให้ สำหรับท่านไหนที่ ทักมาแล้วบอกเอามัดจำในส่วนเงินมัดจำมาผมก็จะเอาไปทำบุญ เพื่อนะครับอันนี้สามสามแถวละ นะมันก็ประคองตัวนี้ใช้ครีมนะครับ มันเส้นเล็กเนี่ยมันบาดมือ มือประคองไว้ดึง ผมก็จะหัดนะครับ หัดแน่นขึ้นมาฮะเนาะ อันนี้ผมยังบดตัดนะผมจะอีกแถวหนึ่งนะครับผมถึงจะตัด ก็ถักไปเวลาดึงออกมาก็หมุนเข็มนิดนึงนะครับเพื่อให้เชือกเขาคลายตัว อันนี้มันเกินมาหนึ่งรอบแล้วเนาะ แล้วก็จะดึงย่ำอีกครั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ฟันกัดแล้วก็ตัด ให้ชิดนะครับใช้กรรไกรตัด สมาธิ นะครับแล้วก็ ชิดเลยนะครับ นะครับทักไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลย อันนี้ผมจะบอหยุดคลิปนะเพราะว่า บางท่านงง เอายาวไปเลยครับ นี่จะใช้เข็มปลายง้อนะครับเห็นเนาะมันจะทักง่ายนะครับพักแล้วงัดขึ้น งัดขึ้นนะครับมันก็จะง่าย ก็จะสุดนะครับน่าจะประมาณสักสองแถว ดูความเหมาะสมนะครับว่า นั้นพอสมควรหรือยัง ผมจะทักมาถึงนี้ ก็ประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บงานละในการแทงแทงกลับอันนี้ก็ ง่ายๆนะครับเคยทำกันมาแล้ว นะครับพอจะมีช่องไฟที่เราทักออกมานะแต่นี่เราแทงส่วนกลับเฉยๆนะครับ หนึ่งเอาทีละครึ่งนะ สองแทงไปทีละช่องนะครับไม่ต้องพันอะไรอย่างนะครับแทงปกติ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ผมสิบสาม แถวไอ้สิบสามเสานะครับอันนี้เจ็ดละแล้วก็มือจับไว้ประคองดึง เนาะเขาจะลัดเข้ามา ครับจะลัดเข้ามา ไปเรื่อยต่อเลยครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ดึงแล้วมือประคองมาแล้วดึง อึ๊บ อึ๊บอืม เอาเนาะรัด สนิท ผีเข็มสุดท้ายนี่นะครับมันจะมีส่วนที่ อ่ามันบอกโฟกัสเลยจะมีส่วนที่เว้าลงไปนะครับแล้วก็แทงขึ้นไปแทงเข้าไป จริงๆเขาจะตัดแล้วก็ลนไฟแล้วก็ได้ครับแต่ว่าผมจะเก็บประมาณนี้เพราะว่า นิดนึงนะครับ อึ๊บ ถอดเข็มเก็บไว้ เราจะมีแม่เหล็กอยู่ที่โต๊ะนะ ปึ๊บค่อยๆไล่เชือกปึ๊บ ดึงนิดนึงดึงขึ้นบนนิดนึงปึ๊บ กาวร้อน นิดเดียวเนาะเห็นไหมมันจะ นิดเดียวนะครับกาวร้อนพอ ตัดให้ชิด เสร็จเชือกก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ครั้งต่อไปไฟแช็กล้นนะครับล้น ระวังนะครับ โอเค ปึ๊บ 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 ปึ๊บกรรไกรแต่งนะครับ แต่ง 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 ระวังนะครับกรรไกรมันเคยพลาดอย่างนี้นะฟึดเข้ามือ คัตเตอร์นะครับ จะมี นูนกับ นะแบบเรียบจะใช้แบบเรียบนะ กดหมุน ให้มันกลม กดหมุน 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 แต่ง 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 งานฝีมือทุกทุกขั้นตอน แต่งห่วงนะครับเนาะสันมันอาจจะบ่ตรงกับใช้มือใช้เล็บเนี่ยนะครับ เล็บเหลืองๆดำๆของเฮาเนี่ย <laughs> นะครับผมก็แต่งแต่ง แต่งแต่ง โอเคนี่ก็เบื้องเบื้องต้นอ่ะเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยครับพร้อมใส่ นี่คู่ของเขา เนี่ยลองไปทำดูครับ ไม่ยากเกินความสามารถ นะ โอเคขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง